เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่สวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนสำหรับดิว อริสรา เราจะเห็นความสวยของแม่อยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็สวยสง่าดุจตัวแม่ไปหมด จนคนบันเทิงหลายคนถึงกับบอกว่ายอมถอยให้เลย ล่าสุดแม่ดิวโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว @duearisara ในลุคงานวันเกิดน้องสาวคนสนิท พร้อมแคปชั่นระบุว่า Prom Night แบบไม่ได้รางวัลกลับบ้านทั้งที่พวกเราตั้งใจกันมาก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยจึ้งของแม่ไม่ขาดสาย เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่สวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนสำหรับดิว อริสรา เราจะเห็นความสวยของแม่อยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียลไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็สวยสง่าดุจตัวแม่ไปหมด จนคนบันเทิงหลายคนถึงกับบอกว่ายอมถอยให้เลย ล่าสุดแม่ดิวโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว @duearisara ในลุคงานวันเกิดน้องสาวคนสนิท พร้อมแคปชั่นระบุว่า Prom Night แบบไม่ได้รางวัลกลับบ้านทั้งที่พวกเราตั้งใจกันมาก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยจึ้งของแม่ไม่ขาดสาย